หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น ทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่านค่ะ การออกกำลังกายกายบริหารที่ถูกต้องสมดุล เมื่อทำแล้วควรได้ประโยชน์ 3 อย่างค่ะ
คือ 1. ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
2. ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น
3. การเข้าที่เข้าทางของกระดูกเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อสำหรับผู้ที่เคยถอดใจต่อการออกกำลังกายมานับไม่ถ้วน เรามาตั้งเป้าหมายกันอีกครั้งนะคะ
ค่ะ รายการต่อไปมาร่วมกันออกกำลังกาย พร้อมทีมงานจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม กับยาเม็ดที่ 6 การออกกำลังกาย กดจุดลมปราณโยคะ กายบริหารกันค่ะ
กันนะคะ
เจริญธรรม